วิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งครูผู้สอนครูยุพินอรัญลักษณ์โรงเรียนชินนุกูลวิทยา ทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของโรงเรียนชินนุกูลวิทยาในการเรียนออนไลน์ช่วงโควิด สิบเก้า โดยไม่มีเจตนาทำซ้ำลอกเลียนแบบหารายได้แต่อย่างใด โดยเนื้อหาในวิดีโอนี้อ้างอิงจากหนังสือเรียนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว ผู้จัดทำนางสาวยุพินอรัญลักษณ์ครูโรงเรียนชินนุกูลวิทยา สำหรับช่องทางการส่งงานนะคะ ช่องทางที่หนึ่งคือให้ผู้ปกครองนะคะแอดไลน์กลุ่มของเทคโนโลยีนะคะได้เลย หรือช่องทางที่สองนะคะ ผู้ปกครองอาจจะส่งมาทางอีเมลของครูก็ได้นะคะ ยุพิน ดอท เอ ไอ ยู แอท ชินุกูลวิทยา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ หรืออาจจะเป็นช่องทางที่สามก็ได้ค่ะ โดยผู้ปกครองนะคะ พิมพ์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช นะคะ โรบอท ดอท ครูหยก ดอท คอม นั่นเองนะคะ เมื่อผู้ปกครองเข้าไปแล้วเนี่ยจะพบกับหน้าเว็บที่เขียนว่า robot dot computer นะคะ by ครูหยก ถ้าผู้ปกครองนะคะ ต้องการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในการส่งงานก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย หรือไม่ไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแต่ส่งงานอย่างเดียวนะคะ โดยการเลือกส่งงานในมือถือก็สามารถทำได้นะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยจะเจอหน้าโปรแกรมส่งงานช่วงโควิดนะคะ เป็น รูปครูหยกกับครูเก๋นะคะ ผู้ปกครองก็ส่งงานในส่วนของครูเก๋ได้เลยนะคะ อันนี้จะใช้ในระบบ Android นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการนะคะเรียนในเรื่องของประเภทของข้อมูลนะคะ เดี๋ยวครูจะมีคลิปนะคะวิดีโอให้นักเรียนได้ศึกษาดูนะคะ แล้วก็จะมีการทำกิจกรรมท้ายคลิปด้วยนะคะ
ที ทู มาเยือนเด็กๆแล้ว สวัสดีครับ ที ทู มาเยือนเด็กๆคราวนี้มีสิ่งที่มีประโยชน์มาฝากนะ มาดูกันเลยครับว่า ที ทู เอาอะไรมาฝาก เด็กๆครับ มาเรียนรู้เรื่องของแหล่งข้อมูลกันนะ แหล่งข้อมูลคือสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัว ที่ช่วยให้นักเรียนได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ที่พบเห็นด้วยตนเอง เช่น เวลาที่เด็กๆได้ไปเที่ยวทะเล เด็กๆก็ได้รับรู้ว่าทะเลเป็นอย่างไรที่ชายหาดมีอะไรอยู่บ้าง หรือรับข้อมูลโดยการฟังเสียงจากวิทยุ รับข้อมูลโดยการดูภาพที่เคลื่อนไหวและฟังเสียงจากโทรทัศน์นะครับอ้อเด็กๆสามารถรับข้อมูลโดยการอ่านหนังสือจากห้องสมุดได้ด้วยนะ เด็กๆครับข้อมูลที่เด็กๆได้รับแต่ละวันนั้นมีมากมาย ข้อมูลสำคัญที่ต้องนำมาใช้ในวันต่อๆไปเช่น ตารางเรียน สมุดจดการบ้าน หมายเลขโทรศัพท์ของเพื่อน บางทีเด็กๆก็จำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องหาวิธีการจัดเก็บเพื่อป้องกันการลืมนะครับ แถมยังทำให้เกิดความเป็นระเบียบ และสามารถค้นหาได้ง่ายด้วยนะ เอาละ ที ทู จะบอกวิธีการจัดเก็บข้อมูลให้นะครับ หนึ่ง ให้รวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆเช่นคำบอกเล่าของคุณพ่อคุณแม่ การอ่านหนังสือ โดยการจดสาระสำคัญไว้ให้มากที่สุด สอง เขียนบันทึกข้อมูลที่ได้จากการฟังหรือการอ่านลงในสมุดบันทึก โดยจัดแยกเป็นประเภทหรือหมวดหมู่ เช่น บันทึกการอ่าน บันทึกข่าว และบันทึกข้อมูลในห้องเรียน ลองนำไปใช้ดูนะเด็กๆ จะได้ไม่ลืมข้อมูลต่างๆที่ได้รับมายังไงล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยอดหุ่นยนต์ ที ทู มาแล้ว ที ทู จะพาเด็กๆตะลุยไปในหน่วยความจำเพื่อรู้จักกับแหล่งข้อมูลต่างๆอ๋อตั้งใจฟังให้ดีนะ แหล่งข้อมูลหมายถึงสถานที่ อุปกรณ์ หรือสื่อที่มีข้อมูลต่างๆอยู่ครบ พร้อมที่จะให้เราได้ค้นคว้าหาความรู้ได้ มาดูในหน่วยความจำของ ที ทู เลยดีกว่าว่าแหล่งข้อมูลมีอะไรบ้าง หนึ่ง ห้องสมุดเป็นแหล่งข้อมูลการศึกษาที่อยู่ในรูปของหนังสือและสื่อต่างๆ ส่วนใหญ่จะอยู่ตามโรงเรียน ส่วนในชุมชนก็จะมีห้องสมุดประชาชน นอกจากนี้ห้องสมุดก็ยังมีตามสถานที่ต่างๆ อย่างเช่น สำนักงานหรือตามมหาวิทยาลัย สอง หนังสือ เด็กๆ นี่คือแหล่งข้อมูลที่ใกล้ตัวเราที่สุดเลยนะ สามารถหาได้ง่าย และราคาก็ไม่แพงด้วย หนังสือให้ข้อมูลได้หลายด้าน และหลากหลายประเภท ทั้งด้านการศึกษา สังคม กีฬา บันเทิง และอื่นๆอีกมากมาย ปัจจุบันหนังสือมีการทำรูปเล่มที่สวยงาม เพื่อดึงดูดความสนใจผู้อ่านด้วยนะ แหล่งข้อมูลที่สามก็คือ แผ่น วี ซี ดี และวีดิทัศน์ หรือวิดีโอนั่นเอง แหล่งข้อมูลนี้จะรวบรวมข้อมูลทั้งภาพและเสียง เป็นแหล่งข้อมูลที่ต้องใช้เทคโนโลยีในการค้นคว้า เพราะว่าเราต้องนำมาใส่เครื่องอ่านฉายให้ออกทางจอภาพ ทางโทรทัศน์ หรือคอมพิวเตอร์ แหล่งข้อมูลที่สี่ที่ ที ทู จะบอกคือแผ่นซีดี แผ่นที่เด็กๆเห็นอยู่นี้เป็นแผ่นที่บรรจุข้อมูลที่เป็นเสียง เราสามารถค้นหาข้อมูลโดยใส่แผ่นซีดีลงในเครื่องอ่านแผ่นได้แก่เครื่องเล่นซีดีหรือคอมพิวเตอร์นั่นเอง แล้วเสียงในแผ่นซีดีก็จะออกมาทางลำโพงให้เรารับรู้ยังไงล่ะเด็กๆ แหล่งข้อมูลสุดท้ายที่ ที ทู จะบอกเด็กๆก็คือเทปบันทึกเสียงหรือแถบเสียง ซึ่งเป็นการบรรจุข้อมูลเสียงที่เราสามารถอัดเสียงลงในเทปและเปิดฟังได้ โดยต้องใส่ลงไปในเครื่องเล่นเทปแล้วเสียงก็จะออกมาทางลำโพง แหล่งข้อมูลมีอยู่รอบๆตัวจริงๆเลยใช่ไหมล่ะ ได้รู้จักแหล่งข้อมูลมากมายแบบนี้เด็กๆก็ค้นคว้าได้สบายแล้วนะ วันนี้ทีทูลาแล้ว สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะให้นักเรียนเนี่ยทำในหนังสือหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์แล้วระบายสีภาพที่เป็นแหล่งข้อมูลให้สัมพันธ์กันนะคะตัวอย่างเช่นข้อ สามจุดหนึ่ง เขาบอกว่าอินต้องการค้นหาข้อมูลเรื่องวันลอยกระทงนะคะนักเรียนก็ดูภาพนะคะภาพแรกเนี่ยเป็นเหมือนจอทีวีเขาบอกว่าสารคดีทางโทรทัศน์ก็จะเป็นรูปเหมือนลอยกระทงถูกไหมคะ ภาพที่สองเนี่ยเห็นไหมคะ ม้าหมุนนะคะก็คือสวนสนุกนั่นเองนะคะภาพนี้บอกว่าอ๋อภาพที่หนึ่งค่ะภาพที่เขากำลังลอยกระทงอยู่นักเรียนก็ระบายสีลงไปนะคะ หน้าต่อไปนะคะกิจกรรมหน้าที่สามสิบสองนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนสำรวจแหล่งข้อมูลที่ตนเองรู้จักเขียนลงในตารางนะคะอย่างน้อยสี่แหล่งแล้วร่วมกันสนทนานะคะนี้ไม่ต้องร่วมกันสนทนานะคะให้นักเรียน ดูว่าประเภทของแหล่งข้อมูลนะคะจะมีประเภทแหล่งข้อมูลประเภทสถานที่นะคะแหล่งข้อมูลประเภทสื่อต่างๆแล้วก็แหล่งข้อมูลประเภทบุคคลนะคะแหล่งข้อมูลประเภทประเภทสถานที่ก็พวกอะไรคะโรงเรียนห้องสมุดสวนสัตว์พิพิธภัณฑ์ต่างๆนะคะ สองแหล่งข้อมูลประเภทสื่อนะคะก็เช่น iPad แท็บเล็ตวิทยุเอ่อโทรทัศน์คอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็แหล่งข้อมูลประเภทบุคคลก็เช่นพวกครูเพื่อนผู้ใหญ่บ้านหรือว่าวิทยากรต่างๆนั่นเอง ต่อไปกิจกรรมหน้าสามสิบสามนะคะก็บอกว่าให้นักเรียนเขียนข้อมูลของตนเองนะคะลงในแบบบันทึกที่กำหนดนะคะจะมีแบบบันทึกข้อมูลของตนเองก็คือว่านักเรียนเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองอายุวันเดือนปีเกิดระดับชั้นนะคะชื่อบิดามารดานะคะแล้วด้านล่างก็จะถามว่านักเรียนเนี่ยทราบข้อมูลของตนเองจากแหล่งข้อมูลอะไรนะคะนักเรียนก็ดูว่า นักเรียนชื่ออะไรอายุเท่าไหร่เนี่ยเกิดเมื่อไหร่จริงๆแล้วนักเรียนแหล่งข้อมูลใกล้ๆตัวเลยก็คือผู้ปกครองของนักเรียนนั่นเองนะคะแล้วก็ดูว่าข้อมูลชนิดใดบ้างที่ไม่ควรเปิดเผยให้ผู้อื่นทราบนะคะขีดเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ อันนี้กิจกรรมนี้ก็จะมีทั้งหมดสามหน้านะคะถ้าเสร็จแล้วรบกวนผู้ปกครองนะคะถ่ายส่งไลน์เข้ามานะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ